โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับซันจะมาอธิบายนะครับ มาแบ่งปันในส่วนของคนที่ต้องการทำเพจ Facebook ในครั้งแรกนะครับ แน่นอนครับ ท่านเนี่ยจะไม่มีเพจ Facebook ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับแต่แนะนำครับวิธีการเปิดเพจ Facebook จริงๆอ่ะเปิดในคอมพิวเตอร์ก็ทำได้ครับ แต่แน่นอนสุดท้ายแล้วท่านต้องมีคอมพิวเตอร์ในการยิง ad Facebook แต่ซันเนี่ยแนะนำให้ท่านใช้มือถือ เพราะว่าเป็นอะไรที่ท่านใกล้ตัวอยู่แล้ว แล้วท่านก็มี user ของ Facebook อยู่แล้วโดยส่วนมากนะครับ ถ้าท่านไม่มี user Facebook ท่านไปสร้างมาก่อนซันไม่ขออธิบายตรงนี้นะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ให้ท่านดูมุมด้านขวาบนนะครับ แต่ซันไม่แน่ใจว่า iOS เนี่ยอยู่ตรงไหน เครื่องซันเป็น Android นะครับ มันจะมีคำว่าเพจของคุณเนี่ยครับ หน้าตาเพจของคุณนะครับ ก็จะอยู่เมนูที่สองครับ ท่านแตะเข้าไปเนาะ อ่า แตะเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีหลายเพจมากที่ซันดูแลอยู่นะครับ ทีนี้มันจะมีเมนูด้านบนครับซันแนะนำว่าให้ท่านกดคำว่าสร้างครับ เรากำลังสร้างเพจในครั้งแรกนะครับ กดเริ่มต้นการใช้งานนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราชื่ออะไรดีครับ ถ้าขออนุญาตใช้ชื่อแบ่งปันความ สำเร็จ กัน นะครับ อ่า แล้วกดถัดไปครับ อ่า หมวดหมู่ครับ หมวดหมู่ครับ เป็นเว็บบล็อกส่วนตัวแล้วกันเนาะ มีแค่นี้แหละครับ จริงๆท่านสามารถคีย์เข้าไปเพิ่มได้นะครับ หมวดหมู่ทั่วไป เนี่ยกด search ตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่น หมวดหมู่เกี่ยวกับความงาม ความงามนะครับ เนี่ยครับ สุขภาพความงามนู่นเนี่ยท่านก็แตะเข้าไปครับ ท่านไม่เอาท่านก็แตะ กากบาทออกแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วท่านก็กดถัดไป ป้อนเว็บไซต์ถ้าท่านมีนะครับ เว็บไซต์เนี่ยจริงๆซันจะไปสอนในส่วนของเว็บ sale page เพิ่มเติมนะครับ ในคลิปที่เป็นอยู่ในกลุ่ม category ของ category ของเว็บ sale page นะครับเพราะฉะนั้นเราแตะติ๊กตรงนี้ก่อนครับว่าฉันไม่มีเว็บไซต์นะครับ ถ้าท่านมีท่านก็คีย์เข้าไปเลยนะครับ แต่ครั้งแรกซันแนะนำว่าฉันไม่มีเว็บไซต์ไปก่อน ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านค่อยไปแก้ตอนหลัง กดถัดไปครับ รูปหน้าปกกับรูปโปรไฟล์ แน่นอนครับ การทำรูป หน้าปกกับรูปโปรไฟล์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ แล้วบังคับว่าต้องมี สังเกตไหมครับ ปุ่มถัดไปจะไม่ขึ้นครับ เพราะฉะนั้นท่านขออนุญาตแต่เพิ่มรูปหน้าปกก่อนนะครับ มันจะวิ่งเข้าไปที่ภาพแกลเลอรี่นะครับ ท่านขออนุญาตเป็นตัวนี้แล้วกัน นะครับ แตะสักรูปหนึ่งกดบันทึก อ่า เพิ่มรูปโปรไฟล์ อ่า สมมุติจะเป็นรูปซันเองเนาะ นะครับ ถ่ายหมาดๆเลยนะครับ กดบันทึก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า แค่นี้ครับ ท่านกดถัดไป ก็จะได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้กดถัดไป เพียงแค่ท่านกดคำว่าเผยแพร่เพจ เพจของท่านก็จะไปโผล่ อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านขออนุญาตกดเผยแพร่เพจนะครับ กดไปปั๊บ เกิดอะไรขึ้นครับแหมท่านก็จะได้ กดเผยแพร่เพจนะครับ ทีนี้มันจะมีขึ้นมาครับให้ท่านเนี่ยกดเชิญเพื่อน ท่านก็กดเชิญเพื่อนก็ได้นะครับ หรือ หรืออีกอีกแนวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่กดเชิญเพื่อนท่านก็เลื่อนลงมานะครับ อ่าถัดมานี่ก็ท่านก็จะได้เพจ Facebook มาเพจหนึ่งแล้วครับ ดีไหมครับ ง่ายมากนะครับ กดเพิ่มปุ่มได้นะครับ ปุ่มตรงนี้เนี่ยท่านสามารถทำไปได้ อย่างเช่นเพจของท่านเนี่ยต้องการเป็นประเภท Booking โรงแรมท่านกดจองเลย มันจะขึ้นเป็นปุ่มแรก เพราะเลือกได้ปุ่มเดียวนะครับ หรือไม่ก็ต้องการส่งข้อความเป็นประเภทแม่ค้าเน้นทักแชทก็กดส่งข้อความก็ได้นะครับขออนุญาตเลือกเป็นส่งข้อความนะครับ และกดสร้างนะครับ หน้าแรกของเราสังเกตไหมครับจะเป็นปุ่มคำว่าส่งข้อความ จะเป็นได้แค่ปุ่มเดียวครับ ท่านเลือกได้แค่ปุ่มเดียวนะครับ ทีนี้ คำถามครับ อาจจะงงว่าอ้าวแล้วเราอ่ะจะไปดูได้ไงว่า Facebook ของเราอ่ะ มันไปโผล่ตรงไหนในมือถือ ซึ่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวท่านจะไปบอกในคลิปหน้านะครับ ว่ามันอยู่ในตรงไหนในมือถือ จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าท่านเปิด Facebook ขึ้นมานะครับ อ่ามันจะกลับมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงเพจ Facebook ตรงเพจของคุณนะครับ ท่านเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอ่านะครับ แบ่งปันความสำเร็จเห็นไหมครับอ่าก็จะมีเหมือนกัน นะครับ เพจนี้นะครับ โอเคครับสำหรับการสร้างเพจ Facebook ทั้งหมดที่ซันอธิบายมาก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับซันเน้นบนมือถือเป็นหลักนะครับ สวัสดีครับ